มีใครมีถามนะ ไม่มีครับห้องน้ำ
นี่นะครับ
เมื่อเช้ามาเซอร์เอาพวงไหนไปขาย ก็พวงเล็กนั่นแหละ
กำลังรอสยอดออกมาใช่ไหม ว่าไงครับ
ฝากถือกันหรืออยู่ในถังขยะไอ้บูมมาทิ้งถังขยะป่ะนั่นไง
มีไหมครับ
มีแต่เปลือกขนมอะที่มึงกินอะเปลือกขนม
เดี๋ยวมาสเตอร์เริ่มรายการ
วันนี้นะครับมาสเตอร์ยอดจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับออกไปเล่นเกมกับแม่ค้าคุณลุงคุณป้าที่ขายของอยู่ข้างหน้าโรงเรียนนี่แหละครับวิธีการของมาสเตอร์ยอดนะครับก็คือมาสเตอร์ยอดจะซื้อของเขาก่อน1ชิ้นเมื่อซื้อแล้วยังไม่จ่ายเงินนะครับและจะถามเขาว่าจะเล่นเกมกันไหมถ้าเล่นเกมเราจะมีคำถามอยู่ทั้งหมด3ข้อมาสเตอร์เตรียมไว้แล้วนะครับมี4ชุดให้เขาเลือกแต่ละชุดก็จะมีคำถาม3ข้อถ้าถูก1ข้อมาสเตอร์ยอดก็จะซื้อของเขาเพิ่ม1ชิ้นถูก2ข้อก็ซื้อเพิ่ม2ชิ้นและถ้าถูกข้อที่3เราก็จะมีแจ็คพอตโบนัสให้เขาด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ภารกิจเราจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนไปเลยครับ ชมครับตอนนี้เราเจอร้านแรกร้านหน้าโรงเรียนเลยไม่ต้องไปไหนไกลนะครับเป็นร้านขายขนมครกครับป้าเขาขายประจำอยู่หน้าโรงเรียนแหละครับแกจะตอบคำถามเราได้หรือเปล่าและแกจะเล่นกับเราหรือเปล่า
เดี๋ยวเห็นกล้องเดี๋ยวเห็นกล้อง
ถ้าป้าไม่เล่นเราก็ไปครับไปเราไปเล่นกับเกมไปเราไปเล่นกับเกม ไปเราไปเล่นกับเกมโอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่เราไปเล่นเกมกับแกกันเลยดีกว่าครับไปครับ
ชาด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 า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
หมดหรือยังครับ
มีค่ะคอยคุณอยู่
ป้าครับเอาขนมครก20 บาทป้าครับ
ว่า
ผมมีอะไรส่งสุขให้ป้าทำครับผมซื้อ20 บาทใช่ไหมผมจะซื้อเพิ่มถ้าป้าเล่นเกมกับผมเกมก็คือถ้าสมมติว่าผมถามคำถามไปใช่ไหมมีโจทย์มีช้อยกขคงนะแล้วถ้าป้าตอบถูกผมจะซื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่งคำถามมี3ข้อถ้าข้อ1ถูกซื้อเพิ่มถุงหนึ่งถูกข้อที่2ก็ซื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่งถูกข้อที่3ก็ซื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่งแต่ข้อที่3ถ้าป้าทายถูกผมมีโบนัสเป็นซองให้300 บาทใกล้ตรุษจีนแล้วแจกอั่งเปาด้วยป้าเล่นหรือไม่เล่นไม่บังคับป้าถ้าป้าเล่นเล่นถ้าป้าไม่เล่นก็ไม่เล่นก็ซื้อ
ไม่ถ้าไม่ถูกเลยป้าเลี้ยงหนูก็ได้
ไม่ เล่นไหมครับตรงเล่นไหมครับโอเคป้าเล่นนะครับมาเดี๋ยวป้าครับคำถามเรามีชุดที่1 2 3 4ป้าเลือกชุดที่เท่าไหร่ครับ
เอาหนึ่งกันแล้วกัน
ป้าเล่นชุดที่1ครับผมได้ครับป้าระวังขนมครกไหม้ด้วยนะป้าพร้อมนะครับ3 ข้อถ้าป้าตอบผิดคือเกมจบเลยนะป้าครับผมมีภาพให้ดู1ภาพไม่จับเวลาป้าดูได้สบายๆเลยถือได้เลยครับดูได้เลยภาพนี้นะครับ
จ้า อะไรอ่ะ
ถามว่ารูปภาพบุคคลที่ป้าเห็นอยู่นี้นะครับเป็นคนที่โด่งดังมาจากการประกอบอาชีพใด
จ้า ประกอบอาชีพ
กอไก่ กอไก่ขายอาหารเสริมขอไข่ผู้ประกาศข่าวคอควายสอนแต่งหน้าออนไลน์งองูเป็นนางรำแก้บน
โอ้
ป้าลองวิเคราะห์ดูครับป้าลองวิเคราะห์ดู
ผู้ประกาศข่าว
อันนี้คือวิเคราะห์หรือจะตอบครับ
ตอบเลยไบร์ทเปล่า
โอ้
บิ๊กไบค์น้องไบร์ท
ยืนยันไหมครับ
ยืนยันจ้ะ
ตอบผู้ประกาศข่าวนะครับ
จ้า
ข้อที่1ถูกต้องโอ้เก่งมากเลยครับ1ข้อผ่านไปแล้วนะครับ
เออ นี่ ป้าไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์เลยนะ
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ <laughs> โอ้โหไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ข้อที่2แล้วครับเหลืออีก2ข้อเท่านั้นนะครับป้าข้อที่2เป็นคำถามเกี่ยวกับความรู้รอบตัวนะครับข้อที่2ถามว่าเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสโอ้โหป้าจะรู้นะ เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสคือเมืองที่ชื่อว่าอะไรกอไก่แบงคอกขอไข่ลอนดอนคอควายลิสบอนงองูกัวลาลัมเปอร์ข้อนี้ตอบถูกจะซื้อเพิ่มอีกชุดหนึ่งครับป้าวิเคราะห์ได้ตัด choice ไหนบอกตอบเมือง
มันลอนดอนกับกัวลาลัมเปอร์เนี่ยสองอันนี้แหละกำลังคิดอยู่นะ
ได้เลยครับได้เลยคิดเลยป้าคิดดีแล้วใช่ไหมครับ
สองอันนี้เลย
ป้าคิดดี
แต่แบงคอกนี่สงสัยต้องมุดรูอยู่
แบงคอกน่าจะเป็นที่ไหนครับป้า
กลัวฮะ
แบงคอกน่าจะเป็นที่ไหนเมืองหลวงของอะไรแบงคอก
แบงคอกเหรอมันก็กรุงเทพ
แบงคอกกรุงเทพแต่โจทย์ถามว่าเมืองหลวงของโปรตุเกสใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าป้าบอกว่าแบงคอกเป็นของกรุงเทพก็ตัดออกไปใช่ไหมเหลือลอนดอนลิสบอนกัวลาลัมเปอร์
เออ เออ ลิสบอนก็ตัดออกไป
ลิสบอนก็ตัดออกไป
ก็คงจะเป็นกัวลาลัมเปอร์
อันนี้ป้ายืนยันไหมครับ กัวลาลัมเปอร์นะครับผมเฉลยให้นะครับแบงคอกนะครับเป็นเมืองหลวงของกรุงเทพจริงๆด้วยผมป้าเก่งมากเลยครับลอนดอนเป็นเมืองหลวงของอังกฤษครับ
เออ
เหลือลิสบอนกับกัวลาลัมเปอร์เมื่อกี้ป้าบอกกัวลาลัมเปอร์ใช่ไหมกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงของมาเลเซียครับ
เออ อ้า
คำตอบคือลิสบอนครับเมืองหลวงโปรตุเกสครับป้าตอบถูกหนึ่งข้อไม่เป็นไรถือว่าอุดหนุนป้า2ชุดไปแล้วใช่ไหมครับโอเคเอาปรบมือให้ป้าด้วย
โอลิมอนเหรอ
เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเจออีกร้านหนึ่งแล้วนะครับเราลองไปซื้อของร้านนี้แล้วดูซิว่าจะเล่นเกมเหมือนร้านเมื่อกี้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับสวัสดีครับมาสเตอร์ยอดวันนี้ไม่มีลอตเตอรี่มาเหรอครับมาสเตอร์ยอดจะอุดหนุนแมสหน่อยครับเอา10 บาทซองหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วมาสเตอร์มีเรื่องจะรบกวนนิดนึงครับจะสอบถามนิดนึงครับว่าวันนี้มาสเตอร์จะคืนกำไรนี่คืนกำไรซื้อ1ซองใช่ไหมถ้าวันนี้พี่ต้นเล่นเกมกับมาสเตอร์ยอดใช่ไหมเราจะมีคำถาม3ข้อแต่ละข้อมี choice กขคงด้วยให้เลือกให้วิเคราะห์ถ้าถูกมาสเตอร์ถ้าถูก1ข้อมาสเตอร์จะซื้อเพิ่มอีก1ชุดถูก2ข้อก็ซื้อเพิ่มอีก1ชุด
อ๋อค่ะ
ถูก3ข้อก็ซื้อเพิ่มอีก1ชุดแต่ข้อที่3ถ้าถูกข้อที่3ใกล้ตรุษจีนแล้วมาสเตอร์จะแจกอั่งเปาให้อีก300 บาทด้วยแต่ถ้าผิดระหว่างทางก็คือเกมจบจะเล่นหรือไม่เล่นครับ
ค่ะ
เล่นก็ได้เล่นก็ได้คำถามมีให้เลือกชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4พี่ต้นเลือกเบอร์ชุดไหนดีครับ
หนึ่งค่ะ
ชุดที่1ข้อที่1เรามีรูปให้ดูครับนี่ครับ ให้พี่ต้นถือไว้เลยครับให้ดูคำถามนะครับรูปภาพบุคคลที่พี่ต้นเห็นอยู่ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นผู้ที่โด่งดังจากการประกอบอาชีพใดกอไก่ขายอาหารเสริมขอไข่
ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวคอควายสอนแต่งหน้าออนไลน์งองูนางรำแก้บน4ข้อนี้พี่ต้นลองวิเคราะห์นะโชว์
ค่ะ
skill การวิเคราะห์ให้ผู้ชมหน่อยครับว่าเราจะวิเคราะห์ข้อไหนยังไง
ขอไข่ค่ะ
ผู้ประกาศข่าว
ใช่ค่ะ
พี่ต้นรู้จักคนในภาพนี้ไหมครับ
จำหน้าได้
เขาคือใครครับ
น้องไว้
น้องไบรท์
ช่องสามค่ะ
เขาไม่ใช่นางรำแก้บนเหรอ
<laughs> เออไม่ค่ะ
หรือเขาไม่ได้สอนแต่งหน้าออนไลน์
ไม่ค่ะ
ไม่เขาไม่ได้ขายอาหารเสริม
ไม่ค่ะ
ก็ต้องเป็น
ค่ะผู้ประกาศข่าวนะคะค่ะค่ะยืนยันค่ะ
ผู้ประกาศข่าวยืนยันไหมครับ พี่ต้นมองกล้องแล้วบอกยืนยันค่ะ
ยืนยันค่ะ
ผู้ประกาศข่าวนะครับผู้ประกาศข่าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาสยอซื้อเพิ่มอีกชุดหนึ่งครับ
ค่ะอ่าอ่าค่ะ
หยิบมาไว้ตรงนู้นเลยครับ ชุดที่1ข้อที่2ครับดูที่พี่ต้นจะทำแจ็คพอตเราได้หรือเปล่านะครับข้อที่2ครับเป็นความรู้เชิงวิชาการนิดหนึ่งข้อที่2ครับเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสชื่อว่าอะไร
อุ้ยจำไม่ได้
เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสคือเมืองที่ชื่อว่าอะไรกอไก่แบงคอกขอไข่ลอนดอนคอควายลิสบอนงองูกัวลาลัมเปอร์
อ่ะพอกกก คอควายค่ะ
อันนี้พี่ต้นลองวิเคราะห์หน่อยครับแบงคอกใช่ไหมครับ
แบงคอกไม่ใช่แบงคอกกรุงเทพ
แบงคอกทำไมถึงไม่ใช่อะครับ
มันกรุงเทพ
แบงคอกมันกรุงเทพ พี่ต้นบอกพี่ต้นรู้อย่าหลอกพี่ต้นพี่ต้นหลอกไม่ได้หรอกลอนดอนเหรอครับลอนดอนใช่ไม่ใช่
อืม <laughs> ลอนดอนอังกฤษ
โอ้ยลอนดอนอังกฤษโอ้โหตอบช้าๆนะครับเหลือลิสบอนคอควายกับงองูกัวลาลัมเปอร์
คอกัวลาลัมเปอร์ไม่ใช่อ่ะกัวลาลัมเปอร์น่าจะเป็นมาแถบอินโดหรืออะไรสักอย่างหรือมาเลประมาณเนี้ยก็เลยเป็นคอควาย
ประมาณนี้ เมืองหลวงโปรตุเกสตอบว่า
คอควายค่ะ
อ่ะบอกกองกล้องยืนยันครับ
คอควายค่ะ
ยืนยันไหมครับยืนยันครับเมืองหลวงของโปรตุเกสชื่อว่าเมืองลิสบอนถูกต้องครั
ค่ะยืนยันค่ะ ค่ะ <laughs> ฟุกค่ะ
บโอ้สองข้อแล้วอ่ะอีกชุดหนึ่งครับซื้อเพิ่มอีกชุดหนึ่งครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับข้อสุดท้ายครับข้อนี้แจ็คพอตแล้วถ้าพี่ต้นตอบข้อนี้ถูกนอกจากจะซื้อของอีกชุดหนึ่งแล้วเราจะมีอั่งเปาไงใกล้ตรุษจีนเราอั่งเปาแถมให้นะครับเรามีรูปให้ดูก่อนรูปนี้
ค่ะ
พี่ต้นดูได้เลยครับวิเคราะห์ได้ครับผมบอกก่อนนะครับภาพนี้นะครับภาพนี้เป็นภาพคือผู้ที่สถาปนาภราดาคณะเซนคาเบียนถามว่าบุคคลที่เห็นในภาพนี้เป็นนักบุญครับชื่อว่านักบุญอะไร
ค่ะ จะไม่ได้ตรงนี้แหละ
กอไก่
<laughs> อ่าฮะ
นักบุญคริสโตเฟอร์ขอไข่นักบุญยอนคอควายนักบุญโทมัสอควายนัสงองูนักบุญ Louis Marie
งองูไม่ใช่อ่ะ
ลองวิเคราะห์ได้ครับลองดูภาพก็ได้นะครับดูประกอบได้ครับ
เดี๋ยวนะคะนะคะนะคะ ข้อหนึ่ง
กอไก่นักบุญคริสโตเฟอร์ขอไข่นักบุญยอดคอควายนักบุญโทมัสอควายนัสงองูนักบุญ Louis Marie
เป็นผู้ก่อตั้งอะไรนะคะ
ท่านผู้นี้นะครับเป็นผู้ก่อตั้งคณะพราดาเซนคาเบียน
เออตอบข้อหนึ่งแล้วกันค่ะอันนี้เดา
อันนี้ต้องเดาแล้วเพราะไม่รู้จริงๆยืนยันไหมครับ
ใช่ค่ะเดาใช่ค่ะใช่ ยืนยันค่ะ
มองกล้องแล้วยืนยันครับ
ยืนยันค่ะกอไก่
นักบุญคริสโตเฟอร์นะครับนักบุญท่านนี้นะครับถ้าข้อนี้พี่ต้นตอบถูกเดี๋ยวทีมงานเตรียมตังค์ไว้ด้วย <laughs> ผู้ที่ก่อตั้งคณะพราดาเซนคาเบียนนะครับกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสครับเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งประเทศฝรั่งเศสเกิดในครอบครัวคาทอลิกและก่อตั้งคณะพราดาเซนคาเบียนสืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วนะครับท่านผู้นี้คือพี่ต้นตอบว่านักบุญคริสโตเฟอร์
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นักบุญคริสโตเฟอร์เป็นคำตอบที่
เออตอบข้อหนึ่งแล้วกันค่ะอันนี้เดา
พี่ต้นตอบว่านักบุญคริสโตเฟอร์
ค่ะ
นักบุญคริสโตเฟอร์เป็นคำตอบที่ ผิดครับโอ้โหให้ตอบอีกครั้งหนึ่งต้องตอบได้แล้ว
นานนาน ค่ะ
ลองเดาอีกครั้งหนึ่งเหลือนักบุญยอนนักบุญโทมัสอควายนัสและนักบุญ Louis Marie ครับ
โทมัส
นักบุญโทมัสก็ยังผิดครับ
นานไงเห็นไหมอืมอ้าวเหรอหลุยมารีเหรอคะเพราะว่า
นักบุญหลุยมารีครับนักบุญหลุยมารี ใช่ครับนักบุญหลุยมารี
ลูกก็เรียนมาลีอุปถัมภ์แล้วเราก็เด็กเซนต์จอห์นแต่ว่า
นักบุญแต่ว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะพราดาเซนคาเบียนแห่งประเทศไทยไงครับ
อืม อือๆๆๆ
นะครับพลาดไปแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร 30 บาทค่ะค่ะ
30 บาทมาเซอร์ก็อุดหนุนแมสของพี่ต้นนะครับ3ห่อ โอเคขอบคุณพี่ต้นมากครับขอบคุณครับเสียดายจังข้อเดียวเองเฮ้ยขี้นกตกใส่หัวครับสงสัยจะได้ลาบลอยครับวันนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> แม่ค้าครับใบละ100ใช่ไหมแม่ค้าช่วยดึงให้ผมใบหนึ่งผมไม่รู้จะเอาเลขอะไรช่วยดึงแบบอย่าให้ผมเห็นนะแล้วก็พับให้ผมใบหนึ่งแม่ค้าครับมาสเตอร์เนี่ยมีเกมมาเล่นสนุกๆครับถ้าแม่ค้าตอบคำถามถูกผมจะซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่ง คำถามมี3ข้อสมมติเล่นข้อผมซื้อใบหนึ่งแน่นอนแล้วไม่ได้ผมซื้อแน่นอนแล้วถ้าคำถามที่จะถามต่อไปนี้แม่ค้าตอบถูกผมจะซื้อให้แม่จะซื้ออุดหนุนแม่ค้าเพิ่มอีกใบหนึ่งถามก่อนแม่ค้าจะเล่นหรือไม่เล่นครับไม่ได้บังคับอะไร
ค่ะ ก็เล่นไม่ได้เป็นน่ะ
ไม่เรามีโจทย์แล้วมี choice มีกขคงให้เลือก
ไม่เล่น
เอาไม่เล่นเล่นไม่ได้ไม่ไหวนะโอเค
จ้ะ
ไม่เสี่ยงหรอครับเหมือนลอตเตอรี่ง่ายๆคำถามง่ายมากเลยไม่เอานะ
ไม่ ไม่จ้ะ
ไม่เอาโอเคงั้น ขอบคุณครับได้ อุดหนุนใบหนึ่งครับ แม่ค้าครับมาสเตอร์มีอะไรมา challenge นิดนึงครับผมมีเกมมาให้เล่นด้วยสนุกสนุกนี่เกมคือเรามีคำถาม4ชุดให้แม่ค้าเลือกชุดหนึ่งแต่ชุดหนึ่งเนี่ยมีคำถาม3ข้อแล้วถ้าตอบถูกผมจะซื้อเพิ่ม1ใบอีก1ใบถ้าแม่ค้ามีความสามารถตอบคำถามถูกไม่ยากเลยแล้วก็จะซื้อเมื่อกี้ซื้อไปแล้วใบหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าข้อสุดท้ายเป็นข้อที่3ถ้าตอบถูก3ข้อผมจะมีอั่งเปาใกล้ตรุษจีนผมแจกอั่งเปาให้แม่ค้าคืนกำไรให้300 บาทเล่นไหมครับถ้าไม่เล่นก็ซื้อใบหนึ่งพอถ้าเล่นก็ ถ้าตอบผิดไม่เป็นไรไม่ได้ยึดเงินคืนนะผม
กลัวตอบไม่ถูก
เล่นหรือไม่เล่นเอาแค่นี้พอถ้าเล่นเล่น
อ่ะโอเคอ่ะ
โอเคมีคำถาม4ชุดแม่ค้าเลือกชุดไหนครับให้เลือก1ชุด1 2 3 4เบอร์ไหนน่ารักดี
1 2 3 4 2ค่ะ
2ครับโอเคชุดที่2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำถามมี3ข้อนะข้อที่1ผมมีรูปให้ดู1รูปผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักผมให้ดูรู้จักไหมเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
รู้จักใช่ไหมพร้อมไหมครับใครคนนี้ไงครับ
ปัญญาภิวัฒน์กุล
แซวมีความรู้อยู่นะครับโอเคคำถามนะครับคำถามข้อที่1นะมี3ข้อนะคำถามข้อที่1รูปบุคคลคนนี้เขาเคยเป็นพิธีกรรายการมาหลายรายการถามว่าตัวเลือกใดต่อไปนี้เขาไม่เคยเป็นพิธีกรรายการนี้มาก่อนกอไก่ปริศนาฟ้าแลบขอไข่แฟนพันธุ์แท้คอควายเกมแก้จน
เกมแก้จน
งองูบรรจงชงข่าว
ต้องชงข่าว
ลองวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์ตัดข้อไหนออกก่อนตัดข้อไหนออกก่อนครับโจทย์ถามว่าไม่เคยเป็นพิธีกรข้อไหนน่าจะเป็นเขาเคยเป็น
อันบรรจงชงข่าวเนี่ยเราไม่เคยได้ดูแต่ฟ้าแลบก็ดูเขาอยู่
ฟ้าแลบเขาเป็นพิธีกรไหม
ใช่
แล้วใช่ก็ตัดข้อนี้ทิ้งเพราะโจทย์ถามว่าไม่เคยเป็นเป็นสาวฟ้าแลบตัดออกหรือแฟนพันธุ์แท้เกมแก้จนบรรจงชงข่าว
ใช่ มันเป็นไง ก็ในไอ้สองข้อนี่แหละมันมีปัญญานี่อยู่บรรจงชงข่าวบรรจงชงข่าวกับ
ข้อไหนกับข้อไหนครับ กับเกมแก้จน
เกมแก้จนเนี่ย
ตอบว่า
บรรจงชงข่าวนี่แหละ
ตอบใช่ไหมครับยืนยันไหมครับบรรจงชงข่าวถูกต้องครับแม่ค้าหยิบให้ผมอีกใบหนึ่งครับแม่ค้าขายไข่บอกอยากเล่นบ้างเดี๋ยวได้เล่นนะครับผมเหลืออีก2ข้อถ้า2ข้อนี้ตอบถูกถ้าตอบถูกจะซื้ออีกใบหนึ่งแต่ถ้าผิดก็หยุดตรงนี้ก็มีแค่2ใบ
เอาได้
นะครับถ้าถูกครบ3ข้อนอกจากซื้อ3ใบแล้วจะแถมเงินอีก300ด้วยโอเคครับข้อที่2เมื่อกี้เรื่องบันเทิงผ่านไปคราวนี้เป็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับวิชาการบ้างคำถามข้อที่2ชุดที่2นะครับไม่ยากครับแม่ค้าต้องเคยรู้เคยได้ยินว่าการเลิกทาสไหมครับการเลิกทาสถามง่ายๆครับการเลิกทาสเป็นพระราชกรณียกิจอันสำคัญของพระมหากษัตริย์องค์ใดกอไก่รัชกาลที่5ขอไข่รัชกาลที่6คอควายรัชกาลที่8หรืององูรัชกาลที่9
เฮ้ แต่รัชกาลที่ห้าเนี่ย
อันนี้คือตอบหรือบอกผมฮะ
ตอบค่ะ
ตอบยืนยันไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ถ้าถูกได้ซื้ออีกใบหนึ่งนะรัชกาลที่5เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เอาไม่เล่นเนี่ย
ไม่เล่นถูกไป 2ข้อแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับถ้าถูกผมจะซื้อลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งและแถมเงินให้อีก300
บอกไม่เล่นเนี่ย
บาทข้อสุดท้ายแล้วนะครับหมวดที่2ข้อสุดท้ายบอกไม่เล่นไม่เล่นมาถูก2ข้อแล้วนะครับข้อสุดท้ายเป็นคำถามเกี่ยวกับโรงเรียนเพราะผมมาจากอัสสัมธนใช่ไหมเป็นคำถามเกี่ยวกับอัสสัมธนไม่รู้ว่าจะรู้จักอัสสัมธนหรือเปล่านะครับผมมีรูปให้ดู1รูปครับไม่รู้รู้จักหรือเปล่านี่ครับให้ดูครับให้ดูรูปนี้ถือไว้กันเลยก็ได้ครับโจทย์ถามว่าภาพที่แม่ค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมบอกชื่อให้ก็ได้นักบุญ Louis Marie กียองเดอะมองฟอร์ตถามครับนักบุญ Louis Marie ที่เห็นในรูปนี้ครับท่านเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศใดกอไก่อิตาลีขอไข่ฝรั่งเศสคอควายรัสเซียงองูอียิปต์อิตาลีฝรั่งเศสรัสเซียอียิปต์ข้อสุดท้ายแล้วครับแจ็คพอตเรา ไม่ฝรั่งเศสกับรัสเซียตอนนี้ตัดอียิปต์ตัดอิตาลีเหลือฝรั่งเศสกับรัสเซีย ถ้ามี choice ที่ถูกก็ 50-50 ถ้าไม่มี choice ถูกก็ 0% ตั้งนานแล้วนะตัด
ศูนย์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ฝรั่งเอาอะไรฝรั่งเศสเหรอ ไม่รู้ที่เขาเคยเรียกฝรั่งเศส เอาฝรั่งเศสค่ะ
อันนี้จะตอบเลยไหมครับ
ตอบเลย
ยืนยันนะครับนักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตนะครับเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่นะครับท่านเกิดที่เมืองมองฟอร์ตซูเมอร์ประเทศ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับถ้าถูกผมจะซื้อลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งและแถมเงินให้อีก300 บาทอิตาลีฝรั่งเศสรัสเซียอียิปต์ข้อสุดท้ายแล้วครับแจ็คพอตเราท่านเกิดที่เมืองมองฟอร์ตซูเมอร์ประเทศ ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสครับ
บอกแล้วบอกแล้ว
เก่งมากเลยเก่งโอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดาเก่งมากๆเลยครับเดี๋ยวดึงให้ผมใบหนึ่งก่อนได้ดึงผมไปได้ข้อคิดอะไรดีจากการเล่นเกมนี้บ้างครับ
รัสเซียนี่แหละบอกว่าฝรั่งเศสฝรั่งเศส เหมือนเราไม่รู้อ่ะเหมือนเราก็ได้รู้ไงคืออะไร
อันนี้ให้ดูจริงๆนะเฉลยนะบรรจงชงข่าวรัชกาลที่5ฝรั่งเศสจริงๆนะผมไม่มี นี่ไง แม่ค้าสวัสดีครับมัสยอดขออุดหนุนโจ๊กหมูไข่เค็มหน่อยครับแต่วันนี้มัสยอดมาพิเศษกว่าเราจะมีคำถามถามจะมีโจทย์ใช่ไหมครับแล้วมีกขอ ถามว่าจะเล่นหรือไม่เล่นครับคำถามเรามี4ชุดครับชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ไม่ทราบว่าแม่ค้า เลือกชุดที่เท่าไหร่ครับ
ชุดที่หนึ่งค่ะ
ชุดที่1นะครับโอเคชุดที่1นะครับพร้อมนะครับถ้าข้อนี้แม่ค้าตอบถูกจะซื้อถ้วยที่2ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า
คำถามนะครับเรามีข้อที่1มี3ข้อนะครับข้อที่1เรามีรูปให้ดู1รูปรูปนี้ถือได้เลยครับถือดูได้เลย
ค่ะ
รูปนี้นะครับเป็นภาพนักร้องท่านหนึ่งใช่ไหมครับโจทย์ข้อที่1ถามแบบนี้ครับถามว่ารูปภาพนักร้องที่แม่ค้าเห็นอยู่เนี้ยที่ถืออยู่เนี้ยครับคนนี้เคยไปออกรายการ The Masked Singer รู้จักใช่ไหมรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องอะครับถามว่าเขาคนนี้ไปร่วมรายการ The Masked Singer ในฐานะหน้ากากอะไร กอไก่ หน้ากากหมู3ชั้นขอไข่หน้ากากเทวดาคอควายหน้ากากอีกาดำงองูหน้ากากซาลาเมนเดอร์
อีกาดำ ใช่ไหม
อันนี้วิเคราะห์หรือตอบเลยครับ
วิเคราะห์เลย <laughs> ตอบไปเลย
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 รู้จักไหมครับคนนี้คือใครครับ
ไม่รู้
ไม่รู้จักด้วย <laughs> ไม่รู้จัก แล้วทำไมถึงตอบหน้ากากอีกาดำเพราะอะไรครับเพราะว่า
ไม่รู้นะนึกจะตอบตัวเนี้ยน่ะ
เดาเลย
อ้าวเดาเดาอีกาดำยืนยันค่ะ
ยืนยันหน้ากากอีกาดำนะครับหน้ากากอีกาดำคนนี้ก่อนจะเฉลยจะบอกก่อนว่าคนนี้ชื่อคุณเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์นะครับร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับเขาเคยเป็น
อ่า
The Masked Singer ในฐานะหน้ากาก อีกาดำถูกต้องครั
อ้าวเหรอ
บโอ้ งั้นเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยครับแม่ค้าขออนุญาตถามนะเป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดค่ะ
เอาละครับข้อนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นอีกข้อหนึ่งครับผู้ชมครับผมมีคำขวัญประจำจังหวัดหนึ่งให้ฟังดังนี้ครับเมืองปราสาทหิน
<laughs>
ถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมที่ผมกล่าวไปเนี่ยคือคำขวัญท่องเที่ยวประจำจังหวัดใดครับกอไก่มหาสารคาม ขอไข่บุรีรัมย์คอควายยโสธร งองูมุกดาหาร
ขอไข่ค่ะ
ขอโทษครับแม่ค้าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลค่ะ
อ๋อมาทางอีสานแล้วจังหวัดพวกนี้ก็อีสานทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้พอรู้หรือว่าเดาเอาครับผม
ใช่ อันนี้ก็พอจะรู้ว่า
คำไหนที่น่าจะพอรู้เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ
ปราสาทหิน <laughs> บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อปราสาทหินเลยตอบว่า มองกล้องแล้วบอกบุรีรัมย์ยืนยันครับ
บุรีรัมย์ยืนยันค่ะ
ยืนยันนะครับ บุรีรัมย์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห
<laughs>
สองข้อแล้วนะครับเมื่อกี้หมูไข่เค็มหมูไข่เยี่ยวม้าแล้วก็เอาใส่รวมกันโอเคนะครับใส่รวมกันนะครับข้อสุดท้ายถ้าถูกนอกจากจะซื้ออีกถ้วยหนึ่งแล้วจะแถมเงินอั่งเปาให้300ด้วยนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
มีรูปรูปหนึ่งให้ดูรูปนี้ครับให้ดูก่อนครับ เคยเห็นรูปนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะครับท่านผู้นี้ชื่อนักบุญ Louis Marie กียองเดอะมองฟอร์ตครับท่านมีคติประจำใจอยู่ข้อหนึ่งถามว่าคติประจำใจของนักบุญหลุยส์คติประจำใจของท่านคืออะไรกอไก่ God of Space ขอไข่ God Alone คอควาย God of Pope งองู Oh my God ถ้าข้อนี้ตอบถูกตื่นเต้นครับผู้ชมครับถ้าข้อนี้ตอบถูก ถือว่าแจ็คพอตแตกนะครับแม่ค้าโจ๊กของเรานะครับขอโทษนะครับชื่อพี่อะไรนะครับ
อิงค่ะ
ถ้าข้อนี้ตอบถูกนะครับพี่อิงเราจะได้รับแจ็คพอตเราคือเงินอั่งเปา300นะครับพร้อมทั้งโจ๊กเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยเป็น4ถ้วยไม่รู้จะซื้อไปเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ คอควาย
God of Pope
อ่า
God of Pope ไอ้นี่คือเดาเลยเหรอหรือว่า
เดาค่ะ
ล้วนๆเลย
ไม่เดาเดาล้วนๆเลยคือไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้จริงๆเกี่ยวกับท่านนักบุญหลุยไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงๆค่ะนะค่ะยืนยันค่ะ
นะครับ God of Pope ยืนยันแล้วนะครับถ้าถูกแจ็คพอตแตกแล้วครับผู้ชมครับนักบุญ Louis Marie กียองเดอมงฟอร์ตที่พี่อิงถืออยู่นี้นะครับท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งคณะภราดาเซนคาเบียนนะครับถ้าไม่มีคณะภราดาเซนคาเบียนอัสสัมชัญธนบุรีและอัสสัมอื่นๆก็จะไม่มีท่านใช้คติพจน์อยู่ข้อหนึ่งครับคือ God alone ครับผิดครับโอ้ยขอไข่ครับไม่ใช่คอควายครับเพราะฉะนั้น
เหรอ
ก็ยังดีนะเอาปรบมือให้พี่หญิงด้วยเก่งมาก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 เพราะฉะนั้นถึงแม้จะแจ็คพอตไม่แตกนะครับแต่ถูกได้ถึง2ข้อก็เก่งมากๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้มัสยอก็ขออุดหนุน3ถ้วยอย่างที่ตกลงกันไว้อาเชิญเลยครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้ลองทดสอบนะครับทดสอบเกี่ยวกับความรู้รอบตัวความรู้ทั่วไปและที่สำคัญนะครับเราได้ทดสอบเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมนะครับเกี่ยวกับคำถามต่างๆนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเรียนรู้นั้นไม่เฉพาะในห้องเรียนนะครับอยู่รอบๆตัวก็เป็นข้อมูลต่างๆให้เราเรียนรู้ได้ที่สำคัญนะครับวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแสวงหาความรู้ด้วยนะครับเพราะท่านนักบุญหลุยก็เคยบอกไว้แล้วว่าการเรียนที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับวันนี้มัสยอดก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ